ต้องอยากตรวจสอบนะครับนี่ไม่ใช่พลเอกประวิตรคนเดียวนะครับถ้ามีคนอื่นที่เขาร้องมาเป็นสสท่านอื่นผมก็จะตรวจสอบเหมือนกันจะบอกว่าตรวจสอบแต่เดี๋ยวพลเอกประวิตรเป็นพรรคพลังประชารัฐถ้าเป็นพรรคฝ่ายค้านละตรวจไหมก็ตรวจพรรครัฐบาลล่ะก็ตรวจพรรคเพื่อไทยล่ะก็ตรวจเหมือนกันนะครับเพราะนั้นสบายใจได้วันนี้ผมจึงมายื่นเรื่องเรื่องนี้ครับ
แต่ตอนนี้เริ่มที่พลเอกประวิตรคนเดียวก่อนนะคะเขาชาวบ้านร้องมาแค่พลเอกประวิตรเหรอคะ
ก็ ก็ร้องมาว่าว่ามีมีการที่ให้ตรวจสอบหน่อยว่ามีการลงมติสำคัญเนี่ยสิบหกมติเนี่ย ขาดอยู่สิบสาม ก็ถือว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ที่ผมบอกว่ามันเยอะไง แล้วจริงหรือไม่เราก็ไม่รู้เพราะเราเองไม่ได้ตรวจทั้งหมดเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ต้องอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรหรือ ที่รัฐสภาเนี่ยแห่งนี้เนี่ยคนที่มีอำนาจในการที่จะดูตรงนี้คือท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภา นะครับเพราะวันนี้ ผมดูว่าอย่างญัตติสำคัญที่ที่อย่างเรื่องการโหวตนายกทั้งสองครั้งเราเห็นแล้วว่าสื่อมวลชนก็เห็นว่าไม่ได้มาโหวตแล้วเรื่องงบประมาณแผ่นดินเนี่ย ก็ต้องดูว่ามาโหวตหรือไม่ต้องดูให้ครบนะครับเพราะวันนี้ถ้าท่านไม่ถ้าเกิดท่านไม่ทำแล้วเขาเรียกว่าทำทำทำหน้าที่ของท่านเนี่ยไม่ครบ แล้วก็เกิดไปขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย ของสสและก็กรรมาธิการเนี่ยแล้วนำไปสู่การมีปัญหาซึ่งเราอาจจะดำเนินการต่อไปผมเชื่อว่ากระบวนการมันมีอยู่ แล้วถ้าท่านทำไม่คุ้มภาษีเนี่ย อันนี้มันก็ต้องรายงานต่อประชาชนวันนี้ผมก็อยากให้ทางสภาได้พิจารณาและส่งเอกสารผมขอคัดสำเนาไง ขอตรวจได้หมด
แล้วของอาเหลิมอะคะอาเหลิมก็ไม่โหวต
ก็เดี๋ยวถ้าเขาร้องมาผมก็ตรวจตรวจหมดนะครับ ผมบอกแล้วไงจะพรรคเพื่อไทยพรรคไหนก็แล้วแต่ คือไม่มีครับพรรคพวกก็ไม่มีงานนี้ตรวจหมด
ต้องรอเขาร้องมาก่อนใช่ไหมคะ
เขาร้องมาเขาร้องมาเขา
ไม่ร้องมาก็ไม่ไม่ไม่สอบ
คือเขาไม่ร้องมาเขาเรียกว่าเมื่อเหตุไม่ปรากฏเนี่ยไม่มีผู้ร้องเราก็ไม่มีผู้คนที่ร้องมาเราก็ไม่ก็ไม่ดำเนินการ ไม่ได้หวังผลการเมืองแล้วครับหวังเรื่องการประโยชน์สาธารณะ หวังเพื่อการตรวจสอบให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติประชาชนเมื่อความจริงปรากฏอย่างคลิปเสียงเนี่ยผมไม่ได้ไปอัดผมก็ไม่รู้ใครอัด เพราะว่าคนอย่างผมหรือผมเชื่อว่าสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนตรงนี้ ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยใครจะไปอัดได้ล่ะครับเพราะคนที่อัดได้เนี่ยก็คนที่ใกล้ชิดซึ่งผมบอกว่าคนใกล้ชิดที่บอกว่าบริวารเป็นพิษหรือคนใกล้ชิดทรยศหักหลังหรือไม่ก็ ฝ่ายลุงต้องไปดูถ้าเป็นจริงนะ เพราะวันนี้มันมีคลิปหนึ่งในสี่คลิปที่ผมบอกว่าคลิปหนึ่งคือปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุริพงษ์จุลเจริญเนี่ยท่านยืนยันว่าท่านพูดจริงกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตอนสมัยเป็นรองนายกกำกับดูแลความมั่นคงและกำกับกระทรวงมหาดไทยแต่ผมมองว่านั่นคือการที่น่าจะทำผิดกฎหมาย เพราะว่าเป็นเป็นการเรื่องน่าจะขอคนและก็น่าจะของบซึ่งเป็นงบที่ไม่ปกติ แล้วตัวละครที่อ้างถึงก็ยังมีอยู่จริงคือท่านขจรเนี่ยไปตรวจสิครับท่านขจรเพราะตรวจไปเจอท่านขจรคือเป็นอธิบดีกรมปกการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งยังเป็นอธิบดีอยู่ปัจจุบันเนี้ย ถูกไหมเพราะมันมีตัวละครจริงๆแล้วเรื่องนี้เราก็ให้ทั้งปปชกกตและปปงได้ตรวจสอบแล้วเรื่องการร้องเรื่องการทำหน้าที่ในในสภาเนี่ยมันก็มีข่าวหลายครั้งแล้วที่บอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยไม่มาทำหน้าที่แม้แต่เรื่องที่เอาว่าตอนนั้นมีเรื่องกันครั้งหนึ่งที่ปรากฏเป็นข่าวที่ประชาชนก็ยื่นเอกสารให้ผมนะและบอกว่าเขาก็ปฏิเสธว่าเรื่องมันมาสภาเนี่ยเป็นเรื่อง เหมือนกับมาถามอะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นเรื่องของเขาอะแต่ถามว่าคนเป็นสสเนี่ยจะสสเขตหรือสสบัญชีรายชื่อเนี่ยผมเป็นสสมาก่อน ประชาชนเนี่ยสามารถตรวจสอบเพราะประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจเป็นเจ้าของเงินภาษีที่เราใช้กันไปทุกวันนี้
เรื่องจริยธรรมที่เมื่อเช้ามี คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์มายื่นต่อประธานรัฐสภา ผมคิดว่าเรื่องนี้คุณพร้อมพงษ์เนี่ยอย่างแรกเลยแกลืมไปว่าที่นี่เป็นสภาผู้แทนราษฎรหรือเปล่า ที่นี่เป็นที่ออกกฎหมายไม่ใช่ที่เล่นลิเก การจะตรวจสอบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยผมคิดง่ายๆครับ คุณพร้อมพงษ์ควรตรวจสอบสสพรรคเพื่อไทยก่อน ว่าคนไหนขาดประชุม คนไหนลาประชุม ไม่ใช่ตรวจสอบข้ามพรรคแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับยกตัวอย่างเช่นบริษัทเนี่ยเวลาเขาจะตรวจสอบว่าพนักงานคนไหนเนี่ยกินเงินเดือนแล้วไม่ทำเนี่ยเขาก็ตรวจบริษัทตัวเองฮะ แต่ปรากฏวันนี้จะมาตรวจสอบพรรคพลังประชารัฐคุณพร้อมพงษ์ควรจะลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่ผมว่าคุณสมบัติของคุณพร้อมพงษ์ไม่น่าผ่านนายทะเบียน ผมเชื่อว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นท่านปฏิบัติตามข้อบังคับอย่างถูกต้อง ไม่มีอะไรที่ ไม่เหมือนเพื่อนสมาชิก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเหมือนคนห้าร้อยคนครับ ใช้สิทธิ์ ตามข้อบังคับ ทุกประการครับ ประเด็นอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับคลิปไปแล้ว ผมคิดว่ามิตรมิตรอะไรที่บอกเนี่ยคงออกไปหมดแล้ว แล้วไปไปอยู่ที่ไหนอ่ะคุณพร้อมพงษ์ควรจะระมัดระวังตัวเองมากกว่า ส่วนนะครับเรื่องของคลิปผมทราบว่า คุณไพบูลย์ได้ไปดำเนินคดีแล้ว ส่วนเรื่องของคลิปพลเอกประวิตรนั้น ก็ได้มีการดำเนินคดีกับคุณพร้อมพงษ์แล้วเช่นเดียวกัน ฉะนั้นผมคิดว่าการที่คุณพร้อมพงษ์เดินมาร้องเรียนแบบนี้ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร คุณพร้อมพงษ์ควรจะตรวจสอบทุกคนครับ อย่างเช่นมาวันนี้เนี่ยควรตรวจสอบว่าสสพรรคเพื่อไทยคนใด ลาบ้างสสพรรคเพื่อไทยคนใดไม่เคยมาประชุมบ้าง แต่กลับไม่ตรวจสอบแต่กลับมาตรวจสอบพรรคคนอื่น แถวบ้านเรียกว่าอะไรครับ นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าตรวจสอบก็ควรตรวจสอบทุกคน ไม่ควรเลือกปฏิบัติ วันนี้คุณพร้อมพงษ์พยายามที่จะแสดงให้เห็นเป็นนักตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบคนอื่นด้วย ผมเห็นไปปปช ก็ไม่เห็นตรวจสอบคุณทักษิณ เรื่องคลิปชั้นสิบสี่มาที่นี่ก็ควรจะตรวจสอบสสพรรคเพื่อไทยว่าได้ดำเนินการถูกต้องหรือไม่แล้วที่มาที่นี่เนี่ย มันมี รัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประกอบมาตราแปดสิบสอง ให้สสเข้าชื่อตรวจสอบคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีได้ ใช้สสหนึ่งในสิบพรรคเพื่อไทยได้ข่าวว่ามีสสหนึ่งร้อยสี่สิบคนทำไมไม่เข้าชื่อตรวจสอบคุณอุ๊งอิ๊ง วันนี้ที่ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยว่าคุณอุ๊งอิ๊งถือครองที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์นั้นน่าจะขาดจริยธรรม ตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้าทำไมคุณพร้อมพงษ์ถึงไม่บอกให้เพื่อนสสในพรรคคุณพร้อมพงษ์นั้น เข้าชื่อ ตรวจสอบคุณสมบัติ คุณอุ๊งอิ๊ง ในฐานะนายกรัฐมนตรี ถ้ากลัวไม่พอพรรคพลังประชารัฐยี่สิบคนผมมั่นใจว่า น่าจะลงชื่อสนับสนุนด้วยครับ แบบนี้เรียกว่าเลือกปฏิบัติหรือเปล่า แบบนี้เรียกว่าหลับตา ตรวจสอบคนอื่นแต่พรรคตัวเองไม่ตรวจสอบหรือเปล่าก็ต้องฝากพี่สื่อมวลชน ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยครับ ก็ทำไม่มีไม่มีอะไรที่ผิดข้อบังคับครับ ถ้าพลเอกประวิตรขาดเกินสามครั้งโดยไม่ลาก็หลุดจากการเป็นสสครับกระบวนการตรวจสอบมีอยู่แล้วข้อบังคับของสภาบังคับใช้กับสสทุกคนไม่ได้เลือกบังคับใช้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ พลเอกประวิตรก็เป็นสสเหมือนเพื่อนสมาชิกอีกห้าร้อยคนครับ ฉะนั้นก็มีสิทธิ์และเสียงเท่ากันสิทธิ์และเสรีภาพเท่ากันครับไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นแต่อย่างใดครับ โอเคไหมครับ ผมฝากด้วยนะครับให้คุณพร้อมพงษ์ว่าที่นี่คือที่สภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่โรงลิเกแล้วก็ลิเกเนี่ยเขาเล่นกลางคืนเขาไม่เล่นกลางวันครับขอบคุณครับ